ก่อนจะไปรับชม ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิป และฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปกันค่ะ คำเตือน รายการนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะแก่เยาวชนทั่วไป เด็กๆควรได้รับคำแนะนำ ถ้าอยากดูไปเรียกพ่อแม่มานั่งดูด้วยเลยจ้า รายการนี้มีแต่คำหยาบคาย รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สาระไม่มี เตือนแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะกลับมาพบกับฝนในช่อง Amigo Fan Channel นะคะ วันนี้ฝนจะมาแนะนำเป็นน้ำหอมที่ฝนใช้เองใช้จริง แล้วก็รู้สึกว่า เออ ณ ตามท้องตลาดตอนเนี้ย ยังไม่มีใครที่ก๊อปยังไม่มีใครที่ก๊อปเขา ยังไม่มีใครที่ลอกเลียนแบบเขาแล้วกลิ่นเขาก็คือแบบเอกลักษณ์มากๆเลย น้ำหอมที่ฝนจะแนะนำวันนี้ราคาไม่แพงนะคะ ยังไม่ถึงหลักพัน จริง เป็นน้ำหอมที่ยังไม่เคยเจอใครก๊อปกลิ่นนี้ ยังไม่เคยมีตามท้องตลาดขายกลิ่นนี้เลย แต่เป็นน้ำหอมที่ราคาไม่ถึงหลักพัน นั่นก็คือ ตัวนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะก็คือ WEAR YOUR MOMENT Body Mist Joy Joy Day นะ ตัวนี้จะเป็น Sweet Fruity ค่ะ ก็คือกลิ่นแต่กลิ่นนะคือหอมติดทนทั้งวันเลยนะ จะเป็นกลิ่นที่ออกแบบผู้หญิงซุกซนซุกซนหน่อยๆแบบขนมหวาน พร้อมไปจอยกับเพื่อนๆได้ทุกที่เลยค่ะ เหมาะกับการออกไปเที่ยวก็ได้ไปเดทก็ได้หรือว่าจะฉีดไปโรงเรียนก็คือแบบ กลิ่นดีอ่ะกลิ่นแบบเด็กๆซุกซน ที่ไม่ใช่ผู้ดีจ๋านะ แต่เป็นแบบเด็กๆซุกซนวัยรุ่น ชอบคุยชอบปาร์ตี้เนี่ย คือตัวเนี้ยดีมากเลยตัวนี้นะคะจะเป็นคอลเลกชันใหม่ของ สองพันสิบเก้า ที่ อี ทู ดี เขาทำน้ำหอมออกมา เป็นคอลเลกชันใหม่ที่ กลิ่นคือแบบดี ฝนอะชอบมากเลยนะ แล้วก็คือกลิ่นอะติดทนนานเลย สำหรับใครที่เบื่อน้ำหอมที่กลิ่นซ้ำคนอื่น กลิ่นซ้ำคนอื่น หรือชอบใช้น้ำหอมแบบแบรนด์เนมแพงๆ อยากจะลองเปลี่ยนแนวมาใช้น้ำหอมที่ไม่เหมือนใครฝนแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ ลองไปหากันดู ที่ฝนไปดูใน อี ทู ดี ตอนนี้ไม่มีขายแล้ว ฝนฝากเพื่อนหิ้วมาให้ ราคาอยู่ประมาณ สองสามร้อย ไม่เกินนี้ ลองไปหาดูกันนะคะ เราจะได้พบกับน้ำหอมกลิ่นใหม่กลิ่นที่ถูกใจกว่าเดิม วันนี้ก็ เอาน้ำหอมมาบอกแค่นี้แหละค่ะว่ามันดีจริงๆ ลองไปหาดูเดี๋ยวฝนจะหารูปแพ็กเกจของนางนะคะ แปะไว้ในคลิปให้เพื่อที่ทุกคนน่ะจะได้ ไปหาซื้อได้น้ำหอมที่ถูกใจและกลิ่นไม่เหมือนใครแบบฝน วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็ถ้าใครมีอะไรแนะนำอยากให้ฝนเอามารีวิวแนะนำได้เลยนะคะ ใต้คลิปเลย ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ร้านขายของถูกๆ หรือว่าสินค้าที่ราคาถูกแต่ดี อะไรที่มันไม่เหมือนใคร เดี๋ยวฝนจะเอามานำเสนอให้เรื่อยๆนะคะ สำหรับสิ่งของที่ฝนใช้เอง แล้วก็ อยากจะบอกต่อว่ามันดีจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้โควิดเนอะ ไปไหนไม่ได้จ้า อยู่บ้านรีวิวของที่บ้านไป แล้วถ้าใครมีอะไรแนะนำทักมาได้เลยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันด้วยเลยก็ได้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ